ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนถือเป็นนกลไกสำคัญที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยประชาชนสามารถเข้าถึงและแสดงความคิดเห็นรวมทั้งสามารถมีส่วนร่วมในโครงการของรัฐได้อย่างกว้างขวาง ตลอดจนทำให้หน่วยงานของรัฐมีการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและตรงกับความต้องการของประชาชน นี่จึงเป็นที่มาของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภายใต้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดังกล่าว ได้กำหนดให้รัฐมีหน้าที่ที่จะต้องเผยแพร่ข้อมูลโครงการของรัฐ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบและรับรู้เกิดความเข้าใจรวมถึงเกิดความกระตือรือร้นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นต่อโครงการต่างๆของรัฐ สำหรับรูปแบบของการเผยแพร่ข้อมูลแก่ประชาชนนั้น หน่วยงานของรัฐต้องเผยแพร่ข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พับลิกคอนซัลเทชัน ดอท โอ พี เอ็ม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นอกจากช่องทางทางเว็บไซต์ที่กำหนดแล้วหน่วยงานของรัฐที่เป็นเจ้าของโครงการยังสามารถเผยแพร่ข้อมูลในช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตั้งโครงการภายในสำนักงานของตนป้ายประกาศในหมู่บ้านหรือชุมชนหรือแผ่นพับต่างๆหากเป็นโครงการที่มีผลกระทบต่อประชาชนระเบียบยังกำหนดให้หน่วยงานของรัฐมีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นที่มีต่อโครงการนั้นและรวบรวมความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแก่ประชาชนเพื่อประกอบการตัดสินใจต่อไป ซึ่งรูปแบบการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้นมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่การสำรวจความคิดเห็นผ่านช่องทางต่างๆ การประชุมปรึกษาหารือ สำหรับกรณีโครงการของรัฐที่เกิดผลกระทบต่อประชาชนแต่ไม่มีการรับฟังความคิดเห็น ระเบียบนี้ยังให้สิทธิแก่ประชาชนสามารถอุทธรณ์เพื่อจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นได้ ขณะเดียวกันประชาชนก็ยังมีสิทธิ์ในการฟ้องต่อศาลปกครองกรณีหน่วยงานของรัฐไม่ปฏิบัติตามระเบียบ เช่นไม่เผยแพร่ข้อมูลหรือไม่จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ในกรณีที่ระเบียบกำหนดให้มีเป็นต้น ทั้งหมดนี้คือหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐและสิทธิการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชน ภายใต้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด